สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนน้ำเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันพฤหัสวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขนะคะ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขอะ ทะเบียนรถนั่นเองนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า รอย รอยพญานาคนะคะ หรือเป็นรอยหยังนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะเอารูปมาให้เบิ่งนะคะ เพิ่นมาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม อยู่ดีๆนะคะ ขึ้นทั้งสองคันเลยนะคะ ขึ้นสองคันรถเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็เบิ่งรูปภาพนะคะ แม่เกดก็มี ครีมนะคะ มาแนะนำนะคะท่านผู้ชม เป็นครีมของเจ๊แดงนะคะ ครีมใส่กลางวันกลางคืนนะคะท่านผู้ชม ใส่กลางวันกลางคืนแล้วก็มีสบู่นะคะ ก้อนสีขาวสีส้มนะคะท่านผู้ชม แบบรุ่นใหม่นะคะ ก็เป็นสีส้มนะคะท่านผู้ชม ใส่ดีคือกันนะคะ เพราะว่าสบู่นี่สิถูทั้งหน้าทั้ง โตได้นะคะ ทั้งทั่วร่างกายนะคะ โตเร็วบางคนก็บ่เข้าใจนะคะเนาะว่าโตเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ก็ ผิวกายนะคะสีสะอาดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สบู่ก้อนสีส้มนะคะเนาะสีขาวก็ใส่ดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีครีมกลางวันกลางคืนนะคะครีมกลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็ พร้อมสบู่หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ คันสั่งค่าสบู่นะคะ สบู่หนึ่งก้อนหนึ่งร้อยสามสิบนะคะสองก้อนนะคะสองก้อนสองร้อยหกสิบพร้อมส่งสามร้อยนะคะเนาะนี่แหละค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ ทักแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สาม นะคะนะคะ นี่แหละค่ะครีมนะคะใส่ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมจะลองเปิดใจเอาไปใส่เบิ้งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า แม่เกดใส่บ่ยังบ่ถึง หนึ่งชุดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ารู้สึกว่าผิวหน้านะคะ รู้สึกดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมก็เบิ่งตะเกแดงเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นยัง เบิ่งคือเด็กเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าตาเพิ่นอ่อนโยนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า ตัวครีมนะคะเฮาสิไปเฮ็ด รักษานะคะรอย รอยพวกกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ พวกรอยสิวต่างๆนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะมันสิค่อยจางไปนะคะ บางคนมาโอ้ใส่แล้ว เป็นหยังขึ้นนั่นหายแท้เฮาต้องใส่ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมใส่ไปเรื่อยๆนะคะสิค่อยรักษาหน้าไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมคันผู้ใดถูกนะคะ ถูกไปถูกหน้าสิค่อยใสนะคะ ใสแล้วก็หน้าเด้งนะคะท่านผู้ชมหน้าเนียนนะคะ บ่ต้องใส่แป้งทับเลยนะคะท่านผู้ชมใส่แป้งฝุ่นนะคะแม่เกดก็ใส่แป้งฝุ่นทาทับลงเลยนะคะหน้าสิเนียนคือเก่านะคะท่านผู้ชมนะคะนี่แหละค่ะครีมมีข้อดีครีมของเจ๊แดงนะคะนี่แหละค่ะ เพราะว่าใส่ดีมากเลยนะคะบ่ต้อง สิเว้าแบบใดนะคะ เพราะว่าใส่ดีนะคะใส่ดีอธิบายบ่ถูกนะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่า มักเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เจก็ฝากช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามกดเป็น กำลังใจให้แม่เกดนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะว่า ตัวเลขนะคะของ ที่ว่าเพิ่นขึ้น ขึ้นรถนะคะขึ้นทะเบียนคันสีดำสีขาวนะคะ นี่แหละค่ะ ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถของคันสีดำนะคะรอยนะคะ สิเห็นชัดก็สีขาวนะคะท่านผู้ชมเห็นชัดก็สีขาว แต่ว่า รอยสีขาวสีบ่ค่อยชัดปานใดแต่ว่าใหญ่กว่าสีดำนะคะท่านผู้ชม ทะเบียนรถนะคะ สีดำนะคะก็หกสี่เจ็ดสี่นะคะหกสี่เจ็ดสี่นะคะ รถคันทะเบียนสีขาวนะคะคันทะเบียนสีขาวก็หนึ่งเจ็ดศูนย์หกนะคะ ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นนะคะ บ้านเลขที่ ที่เพิ่นจอดไว้นะคะก็สองเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ หรือเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากับเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแม่เกดก็เลยเสียมาแบ่งปันนะคะเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะ ก็ รู้สึกว่านะคะกับเขากับเลขดังเลขเลขดังอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็รีบไปหาซื้อไว้เลยเนาะค่ะนี่นะคะ ตัวเลขนะคะก็อย่าลืมเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นรอยหยังนะคะก็ลองให้ เอฟ ซี ลองเบิ่งนะคะเบิ่งเบิ่งคักๆว่ามันเป็นรอยหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ รอยเนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านนะคะก็บ่ค่อยได้อยู่นะคะก็จอดไว้นะคะช่วงนี้ก็ไปค้นเขานะคะค้นเขานี่ รถสีขาวนะคะรอยบักใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมรอยใหญ่แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นนะคะท่านผู้ชมมันเป็นรอยใหญ่แต่ว่า สีดำนะคะสีดำรถคันสีดำนี่ สีใหญ่เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะตัวเลขนะคะตัวเลขของรอยพญานาคนะคะอยู่บ้านกันเล่านั่นเองนะคะคันผู้ใดอยากเห็นนะคะก็ลองไป ส่องลองเบิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้คันสีดำยังบ่ลบเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็คันสีขาวก็ยังบ่ลบเนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่เกดสิมาสรุปนะคะสรุปตัวเลขให้เบิ่งเลยนะคะว่า รอยพญานาคนะคะรถคันสีดำสีขาวนะคะทะเบียนใดแน่นะคะบางที่แม่เกดว่าไปแล้วนะคะบางคนก็ฟัง บ่ทันนะคะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะ ค่ะ งวดนี้นะคะเดี๋ยวแม่เกดจะเอามาให้เบิ่งนะคะเนาะ
ว่าคือทั้งหน้านี่แหละ
ขึ้นข้างหน้ารถนี่ติขึ้นขึ้นทั้งสองคันเลยบ่
เออ อันนี้จอดอยู่พี่เฮ็ด
โอ้ บ่
อืม
แต่ว่ามันเห็นแดดมันแดดมันบ่ค่อยเห็นเนาะ แดดมันบ่เห็นแล้วนี่เนาะ
โอ้ก็เหลี่ยมตา
อืม
เอาอยู่ติ
นะคะ
เอา
รอยเนาะค่ะ คือคล้ายๆรอยพญานาคเนี่ยค่ะ นี่ทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก มันบ่เห็นแล้วเนาะมันแดดมันมันมันแดดเนาะ มันต้องคันสีดำนะคะ คันสีดำ นี่ไม่เกดจะเอาขึ้นเบิ้งให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ นะคะ ทะเบียนรถ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นี่แหละค่ะ สรุปนะคะ สรุปตัวเลขนะคะ สรุปตัวเลขนะคะ คันสีดำนะคะ คันสีดำทะเบียนรถหกสี่เจ็ดสี่นะคะ คันทะเบียนสีขาวนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกนะคะ บ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ค่ะ สองเจ็ดสองนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะเฮาเอาไปเบิ้งไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดได้มาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็มีเขาบ้างรุดบ้างนะคะท่านผู้ชมก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นของธรรมดาอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักนะคะ ตัวเลขมันสิออกตัวใดนะคะท่านผู้ชม นะคะ ผู้ใดมักนะคะก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขนะคะ มาว่ากันเนาะค่ะ สุดท้ายนี่นะคะ เจดก็ขอให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศก็เริ่มหนาวนะคะ หนาวแล้วนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นหนาว เป็นไข้เป็นอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ นี่นะคะ สุดท้ายนี้แม่เกดก็ขอตัวลาก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนเนาะค่ะ ลำๆรวยๆเฮงๆเนาะค่ะเนาะ ไปนำกันงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ